สบายดีเนาะม้นนี่ก็อยูกก่กับจานนั่นเนะม้นนี่ก็สิมาลงป่ากับมหาป่านะบริเวณหนองนี่ก็หนองรอบบ้านคนก็มาไล่นะกำลังเริ่มทุกีโลด้าเพื่อนให้สัญญาณ ไปไปไปยุ่นอืมไปยุ่นแล้วก็ลงพ่านะลงบนป่ายกระดุงบนล,ลึกๆนะได้ดีเลยอเอาเบาปีไปกอนเบานะนไัหเดใส่ถ่ายเครื่องก็เอาเครื่องไว้ยุ่น อย่าลืมอย่าคล้องอย่าลืมมันมาเด้มันมาปรีดนเดี๋ยวพาเบิง่าเขาได้ลายสุดเลย แข้างสนามก่อนมือโ้หลายแล้วมีจชมิจิี่ร้อยคน dạng dạng ông Giang Tiếp không Tiếp mà không dạng mặt không mà không dạng mặt không dạng mặt không hôm mặt nhìm, nhìm không เออใครก็ข,ขี mm ่เข้ากับเอิญเดียวปูไลกัไล่านำก้นด้นะอม โซนผุนหูดิหูเฮาหัได้คนครับโอ้โหเกี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบจัดเจี๊ยบผุนเอาเฮ่ลงไปแซ่ไว้ก้อนเฮากับขัวงไว้ก้อนก่อนให้มันในเพิ่ดยังแซ่กระดุ้งเฮากับไปแซ่เฮ่ไว้ก้อนให้มันในเอาเกาเฮ่ไปแซ่ไว้ซื่อๆนะย่ามันย่านมันในกน เน้โบนนี่ยดังนยอ้าสำเนียงลอดเวลากินเอาสิให้เบิ้มเดี๋ยวคนกำลังเริ่มลงบ่ไหมรบนะปัดมือสิแวเงอนอยู่ย ผนยังเยอะหนองกวางหนองบ้านเขาก็ยาเดี๋ยวถ้เบืองคนจให้สัญญาณเก้าโมงเพ่มบอาอเอาแล้วนี่เลยเอาแล้วถึกระนุงกินทเราไปไหนบูฮู่าดเยอะ รถละห้ามยึรและห้ามยึก้อสะดุ้หนามาถึงปอยนก่นาโมเลยยึกได้ป่าแล้วปล่อยคืนเด้อปล่อยเด้อปล่อยเด้อปลยเสื้อกเปฟพวกเจ้ากันแล้วรออีกรออีกีกีกรรอออะกรอออีีอนไปแล้ว เอาไปมามันบูมิมังลีได้สะดวกงมันไปไปตามไปมันต้น้วยต้นด้วยต้ด้วเอาลงมาจิงก่อนมึงนี่นอนเปล่ามึงจะเอาตีนเอาเอาตีนขึ้นมาด้วยมึงเด้ออู้หน้าเหี้ยน้อยคนหนึ่งเดี๋ยวน้อยขอเหี้ยมาซึ่งเนี่ยน้อยเนี่ย พอดีนึ่งมาไล่ชดเลยมีคนจับกล้องให้ไปอกก็ลงไปปกติเ่หไวเนาะเซ่ห้ไปยุ่งละว่าลงล้วเอกก็เฮ็ดเลยแหละบัากนนบ้านพีทหอกก็บ้านดก่อนเจ้าลู่ลไปเลยไปงับกมนก้นนล่เาเฮียสได้ลง้บาเยอะดบ้ายกเดอ

บื่อมือต e ีบ <controle> like ุษาเมือกัน <se ves> ่เพื่อมือตีบุษามกันมาตะกระดุงเดี๋ยวนี้ตังเงแก่้างีกแก่ป้าไปยักกูบุญงสิกันเล

แจยงบ่ลงมาคุรู้มาไหมไปติเรินบ่ลุ้นอะไรปางปางเปืนยิงข้าวเลยช่ะยิงปืนโหตอนนี้สวยแล้วเนาะปาได้น้อยเดียวเลยพอจะได้ดีเข้าสวย Ừ, nào? ừ nào. một Khuẩn ba nữa, lùng, lùng Nhím, cháu nhím Nào

กินข้าวกินข้าวเดี๋ยวจะพาพไปกินข้าวตอนนี้ก็เป็นเวลา12โมงแล้วแกควน34ชั่ว <c oughs> <c oughs> โมงปลามบเตข้าวปลา โบราณมันอะไ้วะเหตถใะเอาต้เป็นดันตีนแั้วท่านมากางๆไว้เรวเสียบรักไว้แต่เมื่อวานเขาไล่เลยมันเข้ากันกลายเนาะกายได้หลายกายมนหลายรอป่ปีนี้ ไปแล้วไปละบรรลุลุกนะบรรลุลุกลมก คุณหาไปนั่งมพ้าวไออกบัตอไหมจันบัรขนะ้อ, 5, อตัวเดียวหาารือมะพร้าวใช่ไหมแต้อยู่ามมแล้วบั่เขา มาจะคุณโอ้โหเป็นรถบัตรมาจะปิก้าน่รอพี่อะจะเดียวแลยังนี้มีกยัตีก้แล้วเดี๋ยยังัไป นกอลงมา้ไ้งใ้เดี๋ยวนี้เอาขึ้นมาไว้ก็ประมาณบ่มันเอาขึ้นมาไว้ดูกันเลยจันี่ป่ะก็เลยสับปาคอตัวนึงคือว่ากูจับคือประตูเอ้าเนี่ยข้าไมข้าวไหมขาวขา

กันกินแล้วจ้ะได้ก็มาป่าฮะป่าอ้าวเ,เป็นจะได้กะฝากกดติดตามกดไลค์ไปไหนกันเป็นบรรยากาศของการไปหาปลาของเงาเนาะลงนอนรวมบ้านเนาะชายผิดเึกประการใดวอลพิเทคประการใดขอโทษขออภนะัยเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากติดตามแล้วกดไลค์กดซับสไคร์เนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะซีโบภาพคลิปใหม่ๆ ที่เราสิลงไปในภายภาคหน้าเนาะยขอเข้าใจนะ